โรงเรียนบ้านโสกเชือก คุรุราษฎร์อำนวย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกรการสุทธิประภาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธันวรัตน์บำปีศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัธยากสวัสดิ์ค่ะ
พวกเราทั้งสามคนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
ค่ะ
และในวันนี้พวกเราทั้งสามคนก็จะมาแนะนำโรงเรียนของพวกเราให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนบ้านโศกเชือกคุรุราชอำนวย เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต
และโรงเรียนบ้านโศกเชือกคุรุราชอำนวย ตั้งอยู่ที่บ้านโศกเชือกเลขที่ แปดสิบเจ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ปัจจุบันโรงเรียนบ้านโสกเชือกคุรุราษฎร์อำนวยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สองถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบเอ็ด คนจ้า
อ๋อ และโรงเรียนบ้านโศกเชือกคุรุราชอำนวย มีนายรัชพงษ์ขนองมากเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และเป็นประธานในการขับเคลื่อนโครงการ โรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School
โครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School มีวัตถุประสงค์ดังนี้
หนึ่ง เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจและการสร้างวินัยในการจัดการขยะมูลฝอย
สอง การปลูกฝังให้นักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษาเห็น เห็นความสำคัญและสามารถปฏิบัติได้ในเรื่องการลดปริมาณขยะ การคัดแยกขยะ และการนำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่
สาม เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ ปลูกจิตสำนึก และสร้างความตระหนักให้นักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษามีส่วนร่วมในการจัดการขยะมูลฝอย
โรงเรียนบ้านโศกเชือกคุรุราษฎร์อำนวย มีการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนปลอดขยะ หรือ Zero Waste School โดยมีการจัดกิจกรรมการมีส่วนร่วมของคณะครูและนักเรียนตามหลักการจัดการขยะ สาม อาร์ เอส ดังนี้
หนึ่ง กิจกรรมให้ความรู้ ความเข้าใจในเรื่องการคัดแยกขยะ โดยจัดป้ายนิเทศเพื่อเผยแพร่ความรู้แก่ครูและนักเรียน สอง กิจกรรมเสียงตามสาย เพื่อให้ความรู้แก่ครูและนักเรียน สาม กิจกรรมคัดแยกแยะขยะจากห้องเรียน สี่ กิจกรรม สาม อาร์ เอส ได้แก่ หนึ่ง Reduce กิจกรรมการลดใช้ สอง Reuse กิจกรรมการใช้ซ้ำ สาม Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่
แหล่งเรียนรู้ที่หนึ่ง ธนาคารขยะรีไซเคิล แหล่งเรียนรู้ที่สอง บ่อหมักปุ๋ยอินทรีย์จากเศษอาหารและพืช แหล่งเรียนรู้ที่สาม ขยะอันตราย และการกำจัดขยะ